เห็นเคสชีวิตคู่ของหลายคนทำให้ประจักษ์อยู่อย่าง ถ้าเกิดเป็นลูกผู้ชาย ถ้าอายุสมองยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังไม่โตตามอายุจริง ไม่ต้องไปหาคู่หรอกครับ sansernนักข่าวมือถือ อย่าทำให้คู่ของคุณลำบากใจเลย ไม่ใช่แค่ตัวผู้ชาย เพราะถ้าพวกคุณตัดสินใจจะคบกันจริง ๆ แล้วใครก็ห้ามไม่ได้ ครอบครัวฝั่งผู้ชายและครอบครัวฝั่งผู้หญิง ก็อย่าไปจุนจ้านในชีวิตคู่ของพวกเขามากมาย ปล่อยให้คู่นั้นน่ะเขามีสมองคิดกันเองบ้าง ไม่ใช่ไปบงการชีวิตเขาตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ไหมถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาไม่มีพ่อแม่คอยบงการชีวิตเขา แล้วเขาจะอยู่ยังไง ไม่มีสมองคิดเอง คนเป็นพ่อเป็นแม่มี2ช้อยถ้าจะเลี้ยงลูกให้โต 1. จะเลี้ยงให้แม่งเป็นลูกแง่ตลอดไป หรือปล่อยให้มันโตตอนนี้ แล้วสามารถมีชีวิตที่มันกำหนดเองได้ ผมไม่ได้บอกนะว่ามันจะเป็นชีวิตที่ดีกว่าที่พวกคุณเลี้ยง แต่ถ้าคุณอยากให้เขาโต คุณควรมีพื้นที่ให้มันโตบ้างsansernนักข่าวมือถือ